เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ครับผมมาอยู่บริเวณที่เรียกว่าเกาะยอครับ และนี่คือภาพบรรยากาศยามเช้าที่เกาะยอ เราจะเห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ซึ่งเป็นชาวประมงครับ แต่บริเวณที่เป็นทะเลสาบสงขลาที่เรายืนอยู่ในขณะนี้ตรงเนี้ยเป็นทะเลสาบน้ำเค็ม
เค็ม
เดี๋ยวเราจะพาไปสัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่เขาครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างของดีของเด่นของที่นี่เขามีอะไรกันบ้าง บ้านเมืองเราเนี่ยมีทะเลสาบอยู่คือทะเลสาบสงขลาเนี่ยที่เป็นหลักๆใหญ่ๆอยู่เลยครับเพราะฉะนั้นก็นี่ก็ถือว่าเป็นที่ที่สุดยอดของเมืองไทยก็ว่าได้ครับ เอาละครับตอนนี้ครับกำลังดึงขึ้นมาแล้วครับเราต้องมีเหยื่อมีอะไรอยู่ในนั้นไหมครับในไซนะครับ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีแล้วกุ้งพวกนี้เขาเข้ามาได้ยังไงครับ
ใช้ตะเกียงล่อแต่ตะเกียง
เขาใช้ตะเกียง
ครับ
ล่อกุ้ง
ครับสิ่งที่เราได้นอกจากกุ้งแล้วมันมีอะไรอีกไหมครับ
มีปลา มีอะไรก็มันได้ทั้งนั้นแหละ
แล้วแต่จังหวะนะจะได้อะไรครับ
อันนี้เยอะมาก
อีกเรื่องหนึ่งครับซึ่งผมสงสัยมากๆเลยครับคือมองไปเนี่ยเราจะเห็นโอ้โหเป็นไซเต็มไปหมดเลยอย่างของคุณลุงนี่มีไซอยู่กี่ไซครับ
36 ลูก
ใน30กว่าลูกเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยทำรายได้ให้เราวันหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณก็มัน ไม่แน่นอนนะพี่ บางวันมันก็มีเยอะบางวันก็ไม่ค่อยมี 400-500 บาทอะไรเนี่ย
ฤดูได้ดีๆที่สุดคือฤดูไหนครับ
ก็ช่วงเดือน11เดือน12อะไรมันจะได้เยอะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันหน้าน้ำช่วงน้ำจืดมันจะไล่ลงมาแบบนี้กุ้งปลามันจะถอยลงมา
แล้วเดือนไหนที่แย่สุดไม่ค่อยได้เลย
เนี่ยช่วงนี้
ก็ถือว่าเป็นอาชีพนะฮะ
ครับครับ
ทำมานานยังครับอาชีพนี้
ทำมาตั้งเกิดด้วย
หลังจากที่เขาทำการกู้ทรายขึ้นมาเอาของที่อยู่ภายในทรายไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะทำการผึ่งทรายไว้แบบนี้แล้วตอนเย็นเอาตะเกียงมาใส่แล้วก็จมลงวิถีชีวิตวงจรของเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ และขณะที่กำลังนั่งเรือเพื่อกลับเข้าฝั่งผมก็อดนึกสงสัยไม่ได้ครับว่าเจ้าเสียงของเครื่องเรือที่ดังจนทำให้พวกเรารู้สึกรำคาญอยู่ในขณะนี้เนี่ยแล้วกับชาวประมงที่นี่เขาต้องคลุกคลีอยู่กับเสียงเรือแบบนี้ทุกวันไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร อีกเรื่องหนึ่งซึ่งน่าสนใจของเกาะยอก็คือว่าเกาะยอเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สามารถทำเกษตรกรรมได้ด้วย
อืม
อย่างที่เมื่อกี้เราเดินมาเราก็จะเห็นนะครับว่าเขาจะมีสวนผลไม้มีสวนมะพร้าวแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจหลาย
อือฮึ อืม
ๆ อย่างอยู่บนเกาะยอ
อืม
เอางี้ไหมเราถือโอกาสเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูในสวนของเขาหน่อยดีกว่า
ได้
ว่าเขามีปลูกอะไรบ้างแล้วก็มีผลไม้อะไรที่แบบเป็นของขึ้นชื่อของเกาะยอ ลองนี้ดีกว่า
น่าสน
ดีเหมือนกันครับพี่
นี่ไง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลุง คุณลุงครับ คุณลุงชื่ออะไรครับ
นายพวก
ในเผือกเรานั่งพื้นที่บริเวณโดยรอบแถวๆนี้เนี่ยการทำเกษตรกรรมเยอะแยะ ของลุงนี่มีปลูกอะไรบ้างครับ
ปลูกไร่อย่าง
หลายอย่างงั้นแสดงว่าเป็นในสวนนี่มีการผสมผสานกันเลยปลูกหลาย
ครับ
ๆอย่างไว้ด้วยกัน
ไร่อย่างไร่อย่าง
อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตพาเดินเข้าไปดูในสวนหน่อยนะครับ สวนแบบนี้เขาเรียกกันว่าสวนสมรมครับ เพราะว่าภายในสวนเนี่ยชาวบ้านนิยมปลูกผลไม้ไว้หลายอย่างรวมกันแบบสวนผสมนั่นแหละครับ เพื่อจะได้ผลัดกันออกลูกออกผลตลอดทั้งปีไงครับ ส่วนในสวนของลุงเนี่ยก็จะมีผลไม้มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง กระท้อน มะพร้าว สวา หรือที่รู้จักกันดีนั่นก็คือละมุดนั่นเองครับ แต่ที่ผมอยากเห็นและอยากลองชิมมากที่สุดนั่นก็คือจำปาดะครับ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของเกาะยอเลยทีเดียวครับ เอาละถึงเวลาละ
โอ้โห
หวานนำ
อืมอืม
หอม ผมรู้สึกว่า ขนุนเนี่ยนะ
อืม
เคี้ยวไปมันมีกรุบกรุบหน่อยๆ
อืมใช่
กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับแต่เนี่ยมัน
อืม อืม
นี่คุณตั๊ก
โอเค
แต่ต้อง
เป็นไงฮะ
หวาน
หวาน
ไอ้นี่หรือ
เคยกินละมุดแบบเด็ดได้ไหมเด็ดมาแล้วกินเลยนะ
ไม่เคยครับ
อันนี้เด็ดแล้วล้างเมื่อกี้แอบล้างไว้ให้ลองกัดดูคำหนึ่ง
อือฮึ
เป็นไงเดี๋ยวหาให้นุ่มๆ
อืม
นุ่มไหม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นุ่มครับ
เอาละครับวันนี้นะครับเรานะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณลุงเผือกชัยบุภาด้วยนะครับที่พาพวกเราทั้ง4คนนะครับมาเดินชมสวนผสมกันขอบคุณจริงๆครับคุณลุงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ข้อมูลที่น่าสนใจก่อนที่จะไปดูกรรมวิธีในการทอผ้าทอเกาะยอก็คือว่าลายดั้งเดิมของชาวเกาะยอจริงๆแล้วชื่อว่าลายคอนกเขา
อือฮึ
นี่เป็นลายเก่าแก่ที่สุดจนกระทั่งล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ท่านเสด็จประพาสต้นมาที่บริเวณเกาะยอแห่งนี้ครับ
ค่ะ
แล้วชาวบ้านที่นี่ก็ทูลเกล้าถวายพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็ทรงรับมาแล้วก็เลยพระราชทานชื่อลายแบบนี้ว่าลายราชวัตรซึ่งก็เป็นลายที่ชาวเกาะยอเขาภาคภูมิใจกันมากๆแต่ว่าลายที่โด่งดังอีกหนึ่งลายนั่นคือลายดอกพิกุลส่วนลายที่พี่ทำนี่ลายอะไรครับ
อ๋อ อืม รถสุคน
รถสุคนความยากของผ้าทอเกาะยอเนี่ยมันยากตรงไหนครับ
ดอกเป็นตะกอเนี่ยค่ะ
มีหลายตะกอมากๆเลยแล้วในขณะเดียวกันตะกอนี้ก็เชื่อมไปที่บริเวณที่เท้าพี่นะฮะที่เขาจะเป็นคนเหยียบมีทั้งหมด8ตะกอเท้าเหยียบมีอีก6แล้วก็การที่กระสวยวิ่งไปวิ่งมานี่ก็ใช้วิธีการดึงเอา นี่ครับเป็นหัวปลาทูเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงปลา
อ๋อ
อ๋อกินหัวปลา
ส่วนปลาที่เขาจะไปเลี้ยงเป็นปลาชนิดไหนต้องตามไปดูกันดีกว่านะเขาบอกว่าเป็นปลาที่ทำรายได้ให้กับผู้เลี้ยงอย่างงดงามเลยทีเดียวแล้วเหมาะสมกับพื้นที่บริเวณนี้โดยเฉพาะ เอาละครับและนี่ก็คือกระชังครับซึ่งเลี้ยงอยู่ในทะเลสาบสงขลาคุณลุงครับนี่เลี้ยงปลาอะไรครับเนี่ย
ปลากระพงขาว
ปลากระพงขาวขายได้โลประมาณเท่าไหร่ครับ
เพราะว่านี่ก็ลอยครับ
โลละ130นะครับคือที่เนี่ยเขานิยมเลี้ยงปลากระพงขาวกันก็เพราะว่าบริเวณทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยนะครับจะมีสามน้ำทั้งน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยและปลากระพงขาวเนี่ยก็เป็นปลาที่ชอบสามน้ำแบบนี้ดังนั้นทำให้ปลากระพงขาวที่ได้จากที่นี่เนี่ยเป็นปลากระพงขาวที่มีคุณภาพดีกว่าที่อื่นๆเอาละตอนนี้กำลังให้อาหารครับเรื่องของการให้อาหารปลาเนี่ยที่เขาให้หัวปลาเนื่องจากว่าจริงๆแล้วปลาทานทั้งตัวแหละฮะแต่ว่าที่ให้หัวปลาเพราะว่าหัวปลาเนี่ยราคาถูก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าให้เป็นเนื้อปลาจะทำให้ปลากระพงได้ราคาแพงกว่า แต่ต้นทุนมันสูงมันไม่ไหวก็เลยต้องใช้เป็นหัวปลาแบบนี้
แทน
โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกว่าเต็มอิ่มกับกรรมวิธีการเลี้ยงปลากระพงในกระชังแบบชาวเกาะยอแท้ๆครับ
สถาบันทักษิณคดีศึกษาครับผม
ถึงว่าในมุมของนักท่องเที่ยวอย่างพวกเราก็สามารถจะเข้ามาเที่ยวชมทัศนียภาพที่สวยสดงดงามของความเป็นเกาะยอแล้วเรายังสามารถมองเห็นทะเลสาบสงขลาได้สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว คุณตั๊กครับหันกลับไปมองตรงนู้นครับ คุณตั๊กเห็นสะพานที่ทอดยาวจากเกาะยอสู่แผ่นดินไหมฮะนี่คือสะพานติณสูลานนท์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นสะพานที่ทอด ตัวผ่าน ทะเลสาบสงขลาเชื่อมเกาะยอกับผืนแผ่นดิน และถ้าเราเดินทางผ่านสะพานติณสูลานนท์ตรงต่อไปเรื่อยๆก็คืออ่าวไทยครับขณะนี้ครับผมมายืนที่ท้องทะเลฝั่งอ่าวไทยที่จังหวัดสงขลาหาดนี้มีชื่อว่าหาดทรายแก้วที่หาดทรายแก้วแห่งนี้ถือว่าเป็นหาดที่ค่อนข้างจะเงียบสงบส่วนท้องทะเลนั้นก็สะอาดสะอ้านนะแล้วก็มองไปเราก็ไม่เห็นพวกร้านอาหารไม่เห็นรีสอร์ทไม่เห็นสิ่งปลูกสร้างที่มาบดบังทัศนียภาพกันเลย
ถือได้ว่ายังบริสุทธิ์อยู่เลย
ใช่น่าสนใจและน่ามาท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ว่าการท่องเที่ยวมาอ่าวไทยมาได้ง่ายๆครับไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายแต่คุณลองหลับตาแล้วนึกเที่ยวแบบพวกเราดูสิครับถ้าเกิดว่าเที่ยวอันดามันด้วยแล้วก็ได้เจอความงดงามของอ่าวไทยด้วย
So you guys out there,
If you have the chance to visit Thailand, we're a country of great variety. As you can see in this trip down the southern part of Thailand, from the Andaman Sea to the cave to the tropic forest and to the Ao Thai Sea today, we're a country of great cultural and natural diversity, and it's such a good place to visit if you get the chance.
Also, we had a chance to visit the Thai lifestyle and Thai living cultures. And one more thing that we recommend you that if you have a chance to go to Thailand, you should not miss to visit the southern of Thailand.